หรือมีสัมมาวาจาอย่างเงี้ย มีวาจาที่ดี สี่อย่างไม่พูดโกหก คำยุยงให้เขาแตกกัน คำหยาบคำเพ้อเจ้อ สี่อย่าง จริงๆกรรมพวกเนี้ย ทำไปมันก็จะย้อนกลับเข้ามาอยู่ดี อย่างเราพูดโกหกปุ๊บ วิบากก็คือจะถูกกล่าวตู่ด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง ย้อนมาเหมือนกัน เราพูด คำส่อเสียดคือคำยุยงให้เขาแตกกัน วิบากอย่างเบาก็คือจะแตกร้าวจากมิตร เดี๋ยวที่มิตรที่เราอยู่เดี๋ยวก็แตกกันหมด เป็นวิบากกรรมการพูดคำหยาบ ตัวเองก็จะได้ยินเสียงที่ไม่น่าฟัง ไม่น่าพอใจ เพราะตัวเองไปใส่คำหยาบให้เขาเขาก็ไม่อยากฟังเนาะ ตัวเองก็รับวิบากนี่คือวิบากอย่างเบาของผู้เป็นมนุษย์ พูดเพ้อเจ้อ คือวาจาไม่มีที่ตั้ง ไม่มีที่อ้างอิง เป็นคำพูดที่โปรยประโยชน์ทิ้งเสีย ไม่มีสัจจะ คำโลเล ซัดสายไปมา วิบากอย่างเบาของผู้เป็นมนุษย์ก็คือวาจาที่ไม่มีใครเชื่อถือ สัมมาวาจานี้สำคัญนะอาตมาว่ายาก เพราะเป็นหนึ่งในคุณธรรมโสดาบัน คนจะรักษาคำสัตย์ก็หายาก พูดแล้วรักษา คำพูดตัวเอง หายาก จะทำให้ตรงตามคำพูดตัวเองที่พูดแล้ว หายาก แล้วถ้าโยมเจอคนอย่างเนี้ยเรื่อยๆบ่อยๆ คนคนนี้พูด ไม่รักษาคำพูด โยมกล้าคบไหม ไม่กล้าคบ วันนี้เขาพูดกับโยมอย่างหนึ่งพรุ่งนี้เขาทำอีกอย่างหนึ่ง ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ เวลาโยมคุยกับคนนี้โยมจะเชื่อวาจาเขาได้ไหม ไม่ได้ แล้วถ้าเราเป็นคนที่ไม่มีใคร เชื่อถือวาจาเรา โยมทำมาหากินลำบากไหม ลำบาก เอาเหอะ ทำมาหากินมันจะลำบากไปเรื่อยๆ เพราะโยมไปพูดกับใครเขาจะ ไม่เชื่อ นั่นแหละวิบากที่เราไปทำ ที่มีวาจาไม่คงที่ ซัดสาย รับปากแล้วตกลงแล้วต่อไปเปลี่ยน ไม่รักษาคำพูดโอ้โหต่อไปใครจะเชื่อคำพูดคนนี้เนี่ย ไม่มีใครเชื่อคำพูดหรอกเขากำลัง ขุดตัวเองให้จมลงไปเรื่อยๆทำร้ายตัวเอง ส่วนวิบากอย่างหนักของการผิดสัมมาวาจา ก็คือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย สามคติข้างล่าง